สวัสดีค่ะ วันนี้พวกหนูมานำเสนอโรคพิษสุนัขบ้านะคะ กลุ่มพวกหนูมีทั้งหมด สี่ คน หนึ่ง นางสาวสุกดาภาโสม นางสาวสุธาวรรณ พลพิทักษ์ นางสาวอัชราพรไขกระโทก และนางสาว Ameeroh Puyu Case Study ที่พวกหนูได้รับนะคะ หญิงอายุ สิบหก ปีมีไข้มา สี่ วัน สี่ วันก่อนผู้ป่วยมีอาการไข้ ปวดศีรษะเล็กน้อย ปวดเมื่อยตามตัว สับสนบางเวลา แล้วหนึ่งวันก่อน ผู้ป่วยมีอาการสับสนเป็นมากขึ้นเป็นตลอดเวลา ญาติสังเกตว่ามีอาการกลืนลำบากร่วมด้วย ญาติให้ผู้ป่วยถูกสุนัขจรจัดกัดที่มือขวา สองสัปดาห์ก่อนไม่ได้ไปพบแพทย์ที่ใด แล้วก็หญิงอายุ สิบหก ประวัติอดีตจะได้รับวัคซีนตามกำหนด ผลตรวจร่างกายของหญิงอายุ มีอุณหภูมิร่างกาย สามสิบเก้าจุดแปด องศาเซลเซียส แล้วก็อัตราการหายใจ ยี่สิบแปด ครั้งต่อนาที อัตราการเต้นของหัวของหัวใจ หนึ่งร้อยสิบ ครั้งต่อนาที ความดันโลหิต หนึ่งร้อยห้าสิบทับเก้าสิบ มิลลิปอร์ตค่ะ ลักษณะทั่วไปของผู้ป่วยมีอาการกระสับกระส่าย น้ำลายไหลมากผิดปกติ มีเหงื่อออกมาก แล้วส่วนสัญญาณทางระบบประสาท กล้ามเนื้อตึงตัว มีรีเฟล็กซ์ที่ไวเกิน มีอาการสั่นอย่างรุนแรง และลักษณะของแขนขวา มีบาดแผลจากการที่ถูกกัดค่ะ พวกหนูได้วินิจฉัยโรคนี้ว่าโรคพิษสุนัขบ้า เกิดจากไวรัสเรบิดเป็นโรคที่อยู่ในสัตว์เลี้ยง เลี้ยงลูกด้วยนมหลายชนิด เช่น สุนัข แมว วัว ควาย สุกร ลิง คาง ชะนี รวมถึงค้างคาวด้วย เป็นโรคที่ติดต่อจากสัตว์สู่คนได้ หากผู้นั้นได้รับเชื้อเข้าไป เชื้อไวรัสจะออกมากับน้ำลายสัตว์ที่ป่วยหรือมีเชื้อนี้ก่อนมาก่อนผู้ป่วย คนมักจะได้รับเชื้อเนื่องจาก เนื่องจากถูกสัตว์ที่มีเชื้อไวรัสพิษสุนัขบ้ากัด เชื้อในน้ำลายสัตว์จะเข้าสู่บาดแผล นอกจากสัตว์กัดแล้วคนยังได้รับเชื้อจากสัตว์ที่มีเชื้อนี้มาข่วน ซึ่งบนเล็บของสัตว์เหล่านี้มักเปื้อนน้ำลายสัตว์ที่อาจจะเลียเล็บตัวเอง หรือแม้แต่สัตว์ที่มาเลียคนคนนั้นก็อาจจะติดโรคนี้ไปด้วย ไปด้วยได้ หากผิวหนังบริเวณที่ถูกเลียมีบาดแผลหรือรอยถลอกค่ะ
ในส่วนของเชื้อสาเหตุของโรค Rabies Virus จัดเป็น Zoonotic Infection จะเป็น genus ของ Lyssavirus และ Family ของ Rhabdoviridae รูปร่างคล้ายกระสุนปืน ไวรัสเพิ่มจำนวนในไซโทพลาสมของเซลล์ประสาท และเดินทางจากปลายประสาทเข้าสู่ประสาทส่วนกลางโดยไม่เข้าสู่กระแสเลือด ต่อมาจะเป็นอาการของโรคแบ่งออกเป็น สาม ระยะก็คือระยะที่ หนึ่ง ระยะที่ สอง และระยะที่ สาม ในคนระยะเริ่มแรกก็คือมีไข้คล้ายไข้หวัด เบื่ออาหารและรู้สึกคันแผล สอง มีอาการทางประสาทคลุ้มคลั่ง กลัวน้ำ กลัวลม และความรู้สึกไว สุดท้ายก็คือระยะที่ สาม จะเป็นอาการที่แสดงก็คืออัมพาต หัวใจกระตุก และคลุ้มคลั่งตาย ในส่วนของสัตว์ระยะที่หนึ่งก็คือ อารมณ์เปลี่ยนดุร้ายหรือซึมเศร้า สอง กระวนกระวาย ลิ้นห้อย และน้ำลายไหล ในส่วนระยะที่สามก็คือเป็นอัมพาตแล้วก็ตายในที่สุดค่ะ
โรคติดต่อและแหล่งของโรค การติดต่อ ถูกสัตว์ที่ติดเชื้อกัด ข่วนหรือเลียบริเวณที่มีแผลเปิด น้ำลายจากสัตว์ติดเชื้อเข้าสู่ร่างกายมนุษย์ แหล่งของโรค สัตว์เลี้ยงลูกด้วยนม เช่น สุนัข สุนัขเป็นสัตว์พาหะที่พบได้บ่อยที่สุดในการแพร่เชื้อโรคพิษสุนัขบ้าเข้าสู่คน แมวรองลงมาจากสุนัข แมวก็เป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมอีกชนิดหนึ่งที่สามารถเป็นพาหะของโรคนี้ได้ ค้างคาว ถึงแม้ว่าจะตัวเล็ก แต่ค้างคาวก็มีพาหะที่สำคัญของโรคพิษสุนัขบ้า โดยเฉพาะในบางพื้นที่ สัตว์ป่าอื่น ๆ เช่น จิ้ง สุนัขจิ้งจอก แรคคูน สัตว์ฟันแทะต่าง ๆ ก็สามารถเป็นพาหะของโรคนี้ได้เช่นกัน วงจรชีวิตของการติดต่อ สัตว์ได้รับเชื้อไวรัสพิษสุนัขบ้า เชื้อไวรัสเข้าสู่ร่างกายผ่านทางแผลเข้าสู่เส้นประสาท ผ่านทางไขสันหลังและเข้าสู่สมอง เชื้อไวรัสเข้าสู่สมองช่วงแรกอาจจะยังไม่มีอาการ แต่เมื่อเนื้อสมองถูกไวรัสทำลาย สัตว์จะแสดงอาการทางระบบประสาท เชื้อไวรัสเข้าสู่ต่อมน้ำลาย และพร้อมแพร่เชื้อไปสู่สัตว์อื่น ๆ อีกต่อไป สัตว์ที่ติดเชื้อและแสดงอาการ แล้วจะตายภายในถึงเจ็ดวัน
การรักษาและการป้องกัน การรักษาหลังสัมผัสโรค Post Exposure Prophylaxis พี อี พี เมื่อหนึ่งเมื่อถูกกัดหรือข่วนให้รีบล้างแผลให้สะอาดโดยทันที ใช้น้ำเปล่าและสบู่ล้างนาน สิบถึงสิบห้า นาที หลังจากนั้นรีบไปพบแพทย์เพื่อทำการล้างแผลและฆ่าเชื้อโดยใช้น้ำยาไอโอดีน หลีกเลี่ยงการเย็บแผล ถ้าจำเป็นให้เย็บหลวมๆ การเย็บแผลปิดทำให้ไวรัสเข้าสู่เส้นประสาทได้เร็ว สอง แพทย์จะทำการฉีดวัคซีนป้องกันโรคพิษสุนัขบ้า หรือหากแผลลึกจะต้องฉีด Human Rabies Immunoglobulin เอช อาร์ ไอ จี รอบแผลแต่ไม่ควรฉีดวัคซีนและ เอช อาร์ ไอ จี ในแขนข้างเดียวกัน นอกจากนี้ควรฉีดวัคซีนป้องกันบาดทะยัก การป้องกัน หนึ่ง ฉีดวัคซีนป้องกันโรคพิษสุนัขบ้าในสัตว์เลี้ยง สอง หลีกเลี่ยงการสัมผัสสัตว์จรจัด สาม ฉีดวัคซีนป้องกันโรคให้ผู้ที่มีความเสี่ยงสูง เช่นผู้ที่ทำงานกับสัตว์ค่ะ
กลุ่มพวกหนูขอจบนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ